ลือกันมานานหลายเดือนที่สุดแล้ว ข่าวลือการย้ายทีมของนักบิด MotoGP ที่สั่นสะเทือนวงการที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ก็เกิดขึ้นจริงจนได้ครับสำหรับการย้ายทีมของมาร์ค มาร์เกซ เมื่อเขาตัดสินใจแล้วว่า จะยุติช่วงเวลา สิบเอ็ด ปีกับทาง Honda ไว้เบื้องหลัง แล้วไปหาความท้าทายใหม่ทำไมมาร์เกซถึงอยากย้ายทีม และสถานีต่อไปของเขาคือทีมไหน ติดตามรับชมรับฟังได้ใน WonderWheel episode นี้ครับผม
Wonder Wheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยเจษฎาบุญประสม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ WonderWheel มหัศจรรย์ของคนรักความเร็ว โดยผม JBP เจษฎาบุญผสม เรื่องราวบนโลกความเร็วทั้ง สอง ล้อ สี่ ล้อ ติดตามรับชมรับฟังกันได้ที่นี่นะครับผม อย่างที่ได้กล่าวไว้ครับ การย้ายทีมของมาร์ค มาร์เกซนั้นถือเป็นดีลการย้ายทีมที่สั่นสะเทือนวงการ MotoGP ทั้งในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้ หลายหลายคนก็อยู่กับทีมเดิมต่อ บางคนก็ตัดสินใจย้ายทีม โยฮันซาโก้ที่ย้ายจาก Pramac Ducati ไปอยู่กับ แอล ซี อาร์ Honda Alex Rins ย้ายจาก แอล ซี อาร์ Honda ไปอยู่กับ Yamaha ทีมโรงงาน รวมถึง Franco Morbidelli ที่ย้ายจาก Yamaha ทีมโรงงานไปอยู่กับ Pramac Ducati แต่สิ่งที่หลายคนจับตาณเวลานั้นแน่นอนนะครับ Marc Marquez คือจุดสนใจมากที่สุด เพราะว่าแม้ Marc Marquez จะมีสัญญาอยู่กับทาง Honda จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่การแสดงออกหลายๆครั้งของ Marc Marquez นั้นค่อนข้างจะชัดเจนว่าเจ้าตัวเซ็งกับมอเตอร์ไซค์ Honda ที่เขาขี่ขึ้นทุกทีทุกที โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาการรถอันแสนพยศ ไม่ว่ามาร์ค มาร์เกซก็ขี่ให้เร็วอย่างที่ควรจะเป็นไม่ได้ แถมยังดีดนักแข่งคนแล้วคนเล่าลงไปวิจัยกรวด บาดเจ็บกันมาก็หลายคน เรียกได้ว่านักแข่งทุกคนที่ขี่ Honda นั้นต้องมีอาการบาดเจ็บติดตัวในช่วงระยะเวลาสัก หนึ่งถึงสอง ปีหลังมานี้ยังไม่อาจหลีกเลี่ยง ปลายเดือนกันยายนก็แล้วมาร์ค มาร์เกซก็ยังไม่ confirm ว่าจะอยู่กับทาง Honda ต่อ เจ้าตัวก็พูดว่าผมยังมีสัญญากับทาง Honda จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทุกคนรู้กันดีครับว่าการพูดแบบนี้มันคือการตอบแบบตามมารยาทตอบแบบมีข้อกฎหมายผูกมัดเอาไว้เท่านั้น และมาร์ค มาร์เกซบอกว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้ช่วง race ที่ประเทศอินเดีย หรือไม่ก็ race ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็น home race ของทาง Honda ที่อินเดียผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงแม้มาร์ค มาร์เกซจะขึ้นโพเดียมอันดับสามใน sprint race ก็ตาม แล้วก็มาที่โมเตงิประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้มาร์ค มาร์เกซจะขึ้นโพเดียมอันดับสามในการแข่งขัน race จริงได้ก็ตาม แต่หลายๆคนสัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ Honda กำลังจะอยู่ในช่วงที่ไม่อาจบรรจบกันได้อีก ไม่เพียงเท่านั้นข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของมาร์ค มาร์เกซนั้น ยังแรงขึ้นเรื่อยๆอีกซะด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปอยู่กับเกรซินีดูคาติ อีกหนึ่งทีมรองของดูคาติมอเตอร์ไซค์ดังจากประเทศอิตาลี มันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าแม้แต่บอร์ดบริหารของทางดูคาติ ไม่ว่าจะเป็นจีจีดาลินยาหรือเปาโลเชียบัตติ สองคนนี้ดันออกมาประสานเสียงพร้อมกันว่ามาร์ค มาร์เกซกำลังจะมาอยู่กับพวกเขา แต่ติดอยู่เรื่องเดียวเท่านั้น นั่นคือการฉีกสัญญาที่มีอยู่กับ Honda และนี่เรายังไม่พูดถึงปฏิกิริยาจากแฟนกีฬาความเร็ว ที่ทั้งทำมีมล้อเลียนทำป้ายแซวต่างๆนานา มาร์ค มาร์เกซก็ได้แต่หัวเราะแหะๆทั้งที่จริงๆแล้วเจ้าตัวเหมือนกับตัดสินใจอะไรบางอย่างเป็นที่เรียบร้อย และไม่กี่วันผ่านไปหลังจากจบการแข่งขันที่โมเตงิระเบิดลูกใหญ่ก็ทำงานอย่างเป็นทางการ มาร์ค มาร์เกซ และ Honda ประกาศยุติความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน สิบเอ็ด ปี เพื่อแสวงหาความท้าทายใหม่ใน MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนครับ หากพูดถึง มาร์ค มาร์เกซ และ Honda นั้น เรียกได้ว่าเป็น partnership คู่บุญของกันและกันเลยทีเดียว เพราะว่าตั้งแต่ที่ มาร์ค มาร์เกซ เลื่อนชั้นขึ้นสู่รุ่น MotoGP ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม มาร์ค มาร์เกซ ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เพียงค่ายเดียวนั้นก็คือ Honda และกับทีมเดียวเท่านั้นก็คือ Repsol Honda Team ทีมโรงงานของ Honda ไม่เพียงเท่านั้นทั้งสองฝ่ายยังล่าความสำเร็จมาด้วยกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งแชมป์โลกประเภทนักแข่ง MotoGP หก สมัย รวมกับตอนรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และ โมโต ทู อย่างละสมัยก็เท่ากับว่า มาร์ค มาร์เกซ นั้นเป็นแชมป์โลก แปด สมัยนั่นเองนะครับ แต่ที่สุดแล้วความผูกพันความสัมพันธ์ทั้งหมดก็หยุดเพียงปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น แน่นอนครับ เมื่อการประกาศแยกทางมาถึง หลายๆคนย่อมอยากรู้ว่า มาร์ค มาร์เกซ คิดอย่างไรถึงตัดสินใจย้ายทีม และเขาก็ไม่ปล่อยให้ทุกอย่างขาดใจแฟนๆไปนานกว่านี้ เพราะหลังจากได้โพสต์ขอบคุณทาง Honda แล้ว เจ้าตัวก็โพสต์ต่อมาเลยว่าสาเหตุที่เขาย้ายทีมมีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นคือเขาอยากกลับไปเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง และเพื่อสิ่งนั้น มาร์ค มาร์เกซ บอกเองว่าผมจะต้องสนุกกับรถที่ขี่ ในช่วง สองสาม ปีหลังมานี้ รถมอเตอร์ไซค์ของ Honda ใน MotoGP นั้นเรียกได้ว่าพยศแสนพยศ สมัยก่อนมันอาจจะพูดได้ว่า มาร์ค มาร์เกซ ขี่ได้แค่คนเดียว คนอื่นขี่ไม่ได้ แต่ สองสาม ปีหลังมานี้กลายเป็นว่าไม่ว่าใครก็ขี่ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ให้เร็วและไปตลอดรอดฝั่งไม่ได้ ความแรงนั้นอาจจะยังแรงอยู่ แต่ปัญหาสำคัญคือรถพยศอย่างรุนแรง มันพยศขนาดไหนล่ะครับ เอาเป็นว่าแค่ออกโค้งมาง่ายๆ รถยังสะบัดพับๆๆๆแบบน่าแปลกใจตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมานักแข่งของ Honda เรียกได้ว่าประสบอุบัติเหตุกันทุกคนครับ แต่จะเจ็บมากบ้างน้อยบ้าง ก็แล้วแต่โชคชะตาจะพาไป และที่สำคัญไปกว่านั้น แม้แต่มาร์ค มาร์เกซก็ล้มแล้วล้มเล่า หลายๆคนอาจจะบอกว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะมาร์ค มาร์เกซเองหรือเปล่า เพราะต้องไม่ลืมว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นประสบอุบัติเหตุหนักมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ในสนามแรกที่เคเรสประเทศสเปน และแขนขวาหัก หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นวิบากกรรมชีวิตอย่างต่อเนื่อง ทั้งแขนที่หักรวมถึงปัญหาจอประสาทตาที่รวนขึ้นมาอีกครั้ง แต่หากสืบความไปเพิ่มเติมมาดูเหมือนกลายเป็นว่ามอเตอร์ไซค์ของทาง Honda เริ่มมีปัญหามาตั้งแต่ตอน test ที่ประเทศกาตาร์เมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนที่ MotoGP จะเปิดฤดูกาลเสียอีก ซึ่งหากจำกันได้ในปีนั้นโควิด สิบเก้า ทำพิษ กว่าจะเปิดซีซั่นปาเข้าไปเดือนกรกฎาคม และแม้จะมีเวลาหลายเดือนในการปรับปรุงแก้ไข แต่กลายเป็นว่าที่สุดแล้วมอเตอร์ไซค์ Honda ไม่ได้ดีขึ้นจากตอนรอบทดสอบช่วง pre-season แต่อย่างใด บางทีไปไปมาหรือว่าความผิดพลาดนั้นจะเกิดขึ้นจากทาง Honda เองที่อ่ะเราอาจจะไล่มาตั้งแต่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่ไม่สามารถรั้งตัวดานี่เปโดซ่าอดีตนักแข่ง MotoGP ของทีม ที่เป็นศิษย์ก้นกุฏิของทาง Honda ขี่แต่ Honda มาตลอดจนกระทั่งแขวนหมวกกันน็อกแต่หลังจากแขวนหมวกกันน็อกเปโดซ่าย้ายไปเป็นมือทดสอบให้กับ เค ที เอ็ม แบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศออสเตรีย และพัฒนาจน เค ที เอ็ม นั้นดีขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งถึงปัจจุบัน อีกเรื่องหนึ่งที่ถูกบ่นไม่แพ้กันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องวัฒนธรรมการทำงาน ที่คงต้องยอมรับกันครับว่า Honda และอาจจะรวมถึง Yamaha ด้วย ซึ่งเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศญี่ปุ่นนั้น มีแนวความคิดการทำงานที่ค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่ว่าคิดอะไรได้ การตัดสินใจขั้นสุดท้ายจะต้องเกิดขึ้นโดยผู้บริหารจากประเทศญี่ปุ่น ทีมการฝั่งยุโรปที่ดูแลปฏิบัติการในการแข่งขันทั้งหมด ไม่ได้รับอนุญาตให้ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ซึ่งบางครั้งมันก็ดูจะไม่ทันการ และดูเหมือนว่านี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แบรนด์มอเตอร์ไซค์จากประเทศในทวีปยุโรป ไม่ว่าจะเป็นดูคาติ อพิเลีย หรือ เค ที เอ็ม จากประเทศออสเตรีย ค่อยๆพัฒนาขึ้นมารถดีขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะครองวงการแล้วในตอนนี้ เพราะว่าพวกเขามีการตัดสินใจที่ทันท่วงทีมากกว่า ยิ่งดูคาติ หลายๆ ปีที่ผ่านมาดูคาติดีขึ้นเรื่อยๆครับ จนตอนนี้ดูคาติครองวงการ MotoGP ได้แบบเบ็ดเสร็จแล้ว ตัวอย่างที่ชัดเจนก็รถ แปด คันบน grid ไง มีทีมลูกค้าถึง สาม ทีมที่ใช้รถจากค่ายดูคาติ หลายๆคนบอกว่า เอ้ย แบบนี้มันผูกขาดไปหรือเปล่า แต่ขณะเดียวกันทีมลูกค้าก็บอกว่าดูคาติไม่ได้บังคับให้ผมเลือกนี่ ผมเลือกดูคาติ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ดูคาติดีที่สุดบน grid มาร์ค มาร์เกซย้ายทีม เพราะเขาต้องการจะเป็นแชมป์โลก คำถามคือสถานีต่อไปของเขาจะเป็นที่ไหนล่ะ เรื่องนี้ก็เรียกว่าแทบจะเป็นความลับที่รู้กันทั้งวงการ ว่าสถานีต่อไปใน MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ของมาร์ค มาร์เกซนั้น คงจะเป็นทีมไหนไปไม่ได้ นอกจากเกรซินีดูคาติ ทีมรองทางดูคาติ ถามว่าทำไมมาร์ค มาร์เกซถึงต้องไปทีมเกรซินีแน่นอนเหตุผลสำคัญที่สุดประการแรก เพราะเกรซินีใช้รถดูคาติ มอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดบน grid MotoGP ณเวลานี้ ถึงแม้ว่ารถที่เกรซินีได้จะเป็นรถสเปคปีเก่า คือ เก่ากว่าทีมโรงงานและทีม satellite หลักอย่าง Pramac หนึ่ง ปีก็ตามนั่นหมายความว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ทีมดูคาติทีมโรงงานและทีม satellite ทีมหลักอย่าง Pramac จะได้ใช้รถสเปคปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนทีม satellite รองอย่าง วี อาร์ สี่สิบหก กับ Gresini ก็จะได้ใช้รถปีเก่ากว่า หนึ่ง ปี นั่นคือเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสาม แต่ขนาดรถเก่ากว่า หนึ่ง ปี ทุกท่านก็คงเห็นนะครับว่ามันก็ยังดีพอที่จะล่าแชมป์โลกได้ ตัวอย่างในปี สองพันยี่สิบสาม มาโกเบเซกีทีม วี อาร์ สี่สิบหก ทีมของวาเลนโน รอสซี่ที่เบเซกีสังกัดอยู่ ใช้ดูคาติ จี พี ยี่สิบสอง รถสเปคปี สองพันยี่สิบสอง แต่สามารถลุ้นแชมป์โลกได้จนถึงช่วงของการแข่งขัน นั่นเป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกได้เกินพอครับว่าดูคาติดีที่สุดบน grid MotoGP ณเวลานี้ และจึงไม่น่าแปลกใจที่มาร์ค มาร์เกซนั้นจะอยากขี่รถดูคาติสักครั้ง เพราะด้วยฝีมือของเขาเขารู้ดีว่าถ้ามีรถที่ดีพอ เขาสามารถกลับไปล่าแชมป์โลกได้ และดูคาติคือรถคันนั้น อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือบรรยากาศบนทีม และเงื่อนไขที่เป็นไปได้ในการย้ายไปร่วมทีม สาเหตุสำคัญประการหนึ่งก็คือ นักแข่งคนหนึ่งที่อยู่ในทีมเกรซินดูคาติณเวลานี้ คือน้องชายของเขาเองอเล็กซ์มาเกส เจ้าตัวย้ายออกจากทาง Honda หลังจากจบ MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในตอนนั้นอเล็กซ์มาเกสอยู่กับทาง แอล ซี อาร์ ที่เป็นทีมรองนะครับ แต่สัญญาของเขาก็ผูกกับทาง เอช อาร์ ซี หรือว่า Honda Racing Corporation ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลภาคมอเตอร์สปอร์ตของทาง Honda นั่นเอง ปี สองพันยี่สิบสาม อเล็กซ์มาเกสย้ายไปอยู่กับดูคาติไปอยู่กับทีมเกรซินีแล้วผลงานของเจ้าตัวก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จริงอยู่มีไม่จบการแข่งขันบ้าง แต่ก็สามารถขึ้นโพเดียมได้ในการแข่งขัน race จริง และสามารถคว้าชัยชนะได้ในการแข่งขัน sprint race ซึ่งถูกเพิ่มขึ้นมาใหม่ใน MotoGP ปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนทางกับสมัยอยู่ Honda ขึ้นโพเดียมนับครั้งได้ ล้มมือนับเท้านับก็ไม่พอ การมีน้องชายที่สนิทสนมกันมาก ระดับนอนบ้านเดียวกันตลอด มันเป็นหนึ่งในแรงจูงใจที่ทำให้มาร์ค มาร์เกซเชื่อว่าเขาน่าจะไปได้สวยกับการย้ายทีมในครั้งนี้ เพราะอย่างน้อยๆที่สุดน้องชายของเขาก็ต้องบอกอะไรเกี่ยวกับดูคาติมาบ้างไม่มากก็น้อย แถมพี่น้องคู่นี้ที่ซี้กันอยู่แล้วได้ร่วมงานกัน มันหาทางไปต่อได้เองครับ สิ่งที่น่ากังวลอย่างเดียวสำหรับมาร์ค มาร์เกซในการย้ายไปขี่กับดูคาติ ก็คงจะหนีไม่พ้นมอเตอร์ไซค์ของทางดูคาติเอง ที่แน่นอนว่ามันย่อมจะแตกต่างจาก Honda ที่เขาเคยขี่มาเป็น สิบ ปีแล้ว และดูคาติเป็นมอเตอร์ไซค์ที่นักแข่งต้องปรับตัวเข้าหารถเสียด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ด้วยความที่รถมันดีที่สุดบน grid มาร์ค มาร์เกซก็พร้อมที่จะเสี่ยง เพื่อโอกาสในการเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง ถึงแม้ว่ามาร์ค มาร์เกซจะไปเพียงคนเดียว ไม่สามารถนำทีมงานที่คุ้นเคยอยู่ร่วมเคียงข้างเขามาตลอดก่อนหน้านี้ไปด้วยได้ แต่มาร์ค มาร์เกซก็พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยความกล้าหาญอย่างที่เขาได้โพสต์เอาไว้ สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคงจะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับ เพราะว่าดูเหมือนเงื่อนไขสัญญาที่มาร์ค มาร์เกซเซ็นกับทางทีมเกรซินีดูคาติจะเป็นการเซ็นสัญญาเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น จบปี สองพันยี่สิบสี่ มาร์ค มาร์เกซสามารถมีอิสระในการเลือกสังกัดได้อีกครั้ง และ MotoGP หลังจากจบปี สองพันยี่สิบสี่ นักแข่งหลายคนจะอยู่ในช่วงที่ต้องพิจารณาสัญญาใหม่ ทีมหลายๆทีมก็จะต้องพิจารณาว่าจะเอาใครไปขี่ด้วย เชื่อได้ว่าบรรยากาศการย้ายทีมใน MotoGP ปี สองพันยี่สิบห้า จะฝุ่นตลบยิ่งกว่านี้ และเชื่อว่าหากผลงานของมาร์ค มาร์เกซใน MotoGP ปี สองพันยี่สิบสี่ ดีขึ้นสามารถกลับไปล่าแชมป์โลกได้อีกครั้ง มาร์ค มาร์เกซจะเป็นอีกหนึ่งนักบิดเนื้อหอมใน MotoGP ปี สองพันยี่สิบห้า พอถึงแม้มาร์ค มาร์เกซจะอยู่ในวัย สามสิบ บวกแล้วก็ตาม แต่ถ้าคุณยังเร็วพอ คุณก็ยังหนุ่มพอเดินการความเร็วครับ นี่แหละครับ คือเรื่องราวการย้ายทีมของมาร์ค มาร์เกซ แชมป์โลก แปด สมัย ที่ขอยุติความสัมพันธ์กับทาง Honda วัยที่ สิบเอ็ด ปี และมุ่งไปสู่ความท้าทายใหม่หลังจากนี้ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ มาร์ค มาร์เกซคิดถูกหรือคิดผิดในการย้ายทีมครั้งนี้ และมองว่าผลงานของมาร์ค มาร์เกซใน MotoGP ปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นจะเป็นเช่นไร จะดีขึ้นหรือจะแย่ลงกว่าเดิม คิดเห็นอย่างไรบอกกันมาในคอมเมนต์นะครับ และอยากให้เราเล่าเรื่องไหนอีก แจ้งกันมาได้ในคอมเมนต์เช่นกัน และทิ้งท้ายกันเช่นเดิมครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทางทาง Main Stand เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ WonderWheel มาสัญญาณคนรักความเร็ว โดยผม JBP เจษฎาบุญสม ขอลาท่านไปก่อน แล้วพบกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ